นี่เป็น เฟซบุ๊ก ของชายอายุ สี่สิบเก้า ปี ชาวตำบลหนองแวง อำเภอละหารทราย จังหวัดบุรีรัมย์ โพสต์ข้อความเชิงตัดพ้อภรรยาที่ทิ้งสามีไปพร้อมกับเงินเยียวยา การสู้รบชายแดนไทยกัมพูชารอบสอง จำนวน ห้าพัน บาท แล้วก็ยังทิ้งลูกวัยสองขวบให้สามีเลี้ยงคนเดียวด้วยครับ ผู้โพสต์ดังกล่าวเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าหลังจากที่ภรรยาคนแรกเสียชีวิตก็ได้ใช้ชีวิตอยู่กินกับนางสาวปออายุ สามสิบสอง ปี ฉันสามีภรรยาประมาณสัก สี่ ปี แต่ว่าทั้งสองคนไม่ได้แต่งงานหรือว่าจดทะเบียนสมรส มีลูกด้วยกันหนึ่งคนอายุ สอง ขวบครับ ใช้ชีวิตอยู่กินกันด้วย ใช้ชีวิตอยู่กินกันตามปกติ กระทั่งภรรยาเนี่ยได้รับเงินเยียวยาจากการสู้รบแนวชายแดนไทยกัมพูชารอบสอง
ใช่ครับ ใช่ครับ
จำนวน ห้าพัน บาท ปรากฏว่าภรรยาหายไปพร้อมกับเงินเยียวยาตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมาปล่อยให้ตนเองเนี่ยต้องเลี้ยงลูกตามลำพังครับ
เอ้าอย่างอย่างนี้คือเหมือนกับลูกก็ต้องอยู่กับเราตลอดเลยสิ
รอบแรกนี้ใช่ครับ ลูกอยู่กับผมตลอด รอบรอบแรกผมไม่ขอพูดถึงได้ไหม
ก็ได้อันนั้นได้ปกติ
อ่าอ่าปกปกติครับ
อ๋อแล้วอ่ารอบที่สองเป็นยังไงเรา
อ่าแต่รอบที่สองเนี่ย ทะเลาะกันปุ๊บ เงินเขาก็เอาไปคนเดียวเลยครับโดยที่เขาไม่ยอมแบ่งให้ลูก
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่ความรู้สึก
ตอนนี้ความรู้สึกแย่ครับ รู้สึกว่าแย่มาก
เขาเขาบอกเราไหมว่าเขาจะไปหรือว่า
ไม่ไม่ครับเขาไม่บอกครับ
ทีมข่าวเดินทางไปยังบ้านของฝ่ายหญิงในตำบลสำโรงใหม่อำเภอละหารทรายด้วยนะครับแต่ปรากฏว่าลงพื้นที่ไปก็ไม่พบฝ่ายหญิงแล้วเจอแต่เพียงแม่และก็น้องสาวของฝ่ายหญิงโดยบอกแบบนี้บอกว่าฝ่ายหญิงที่ถูกกล่าวหาเนี่ยเดินทางไปทำงานที่กรุงเทพแล้วแต่ไม่ขอบอกนะว่าไปอยู่ที่ไหนเพราะว่ากลัวสามีจะตามไประรานหรือว่าทำร้ายอีกครับ แม่ฝ่ายหญิงเนี่ยบอกแบบนี้บอกว่าอดีตลูกเขยเนี่ยเป็นคนที่อารมณ์ร้อนชอบดื่มสุราชอบระแวงแล้วก็หึงหวงลูกสาวตนเองมักมีปากเสียงทะเลาะกันบ่อยครั้งจนกระทั่งวันที่ สิบหก มกราคมที่ผ่านมาทั้งสองเนี่ยมีปากเสียงกันอดีตลูกเขยก็เลยขนข้าวขนของออกจากบ้านลูกสาวก็เลยนำลูกเนี่ยมาฝากไว้กับตนเองแล้วก็บอกว่าจะไปทำงานต่างจังหวัดแต่ปรากฏว่าอดีตลูกเขยเนี่ยตามมาแย่งลูกกลับไปครับยืนยันเลยบอกว่าลูกสาวเนี่ยไม่ได้ทิ้งตามที่ถูกกล่าวหาส่วนที่อดีตลูกเขยออกมาโพสต์ก็เพราะว่าอยากให้ลูกสาวเนี่ย เสื่อมเสียชื่อเสียงครับจึงอยากขอความเป็นธรรมให้ลูกสาวด้วยครับ
แม่ก็ยืนยันว่าเงินเยียวยานี้ไม่เป็นความจริง
ไม่เป็นความจริงเลยจ้ะ
แล้วแม่คิดว่าที่เขาออกสื่อ ร้องสื่อเพราะอะไร
อยากทำให้ผู้หญิงเสียหายมากกว่า
อยากฝากอะไรถึงพี่มวลบ้าง
ฝาก บอกว่าอย่ามาทำนิสัยอย่างนี้อีกเลย เพราะนิสัยนิสัยเขาเนี่ย คนทั่วไปเขารู้หมด คนที่ว่าเขาวิ่งรถตู้เดียวกันเขาก็รู้นิสัยรู้สันดานหมด ว่าเป็นอะไรยังไงน่ะ ไม่มีใครเขา เห็นด้วยดอกเนี่ยเรื่องนี้น่ะเขามีแต่อยากให้ลูกแม่พ้น
อยากปรับความเข้าใจกันไหมคุยกันไหมกับพี่มวลกับแม่
ไม่อยากคุยละ คุยได้ก็เหมือนเดิม กี่รอบแล้วที่ว่าไปแล้วก็มาขอคืนดี
เนี่ยนะเกิด
เหมือนเดิม
เยียวยาออกไป
ด้านน้องสาวเนี่ยยืนยันอีกเสียงเหมือนกันเลยนะครับ บอกว่าพี่สาวของตัวเองเนี่ยถูกกล่าวหา เพราะเรื่องทะเลาะกันเนี่ยมันเกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก มกราคม แต่เงินเยียวยาเนี่ยเพิ่งจะออก ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ มกราคมนี้เอง ซึ่งพี่สาวเนี่ยเป็น ซึ่งพี่สาวเนี่ยเป็นคนไปทำเรื่อง แล้วก็ยื่นบัญชีตามขั้นตอน เงินก็ต้องเข้าบัญชีพี่สาวอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยพี่สาวเป็นฝ่ายอดทน
ได้ครับ
ถูกอดีตพี่เขยทำร้ายหลายต่อหลายครั้งแต่ว่าพี่เขยเขาก็ตามมาง้อแล้วก็คืนดีกัน แต่ครั้งนี้พี่สาวบอกไม่ทนแล้ว แล้วก็เลยตัดสินใจไปทำงานที่กรุงเทพ ส่วนลูกเนี่ยพี่สาวไม่ได้ทิ้งนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ฝากแม่เอาไว้แล้ว
ใช่ครับ อยู่ผมตลอด
ก็เลยอยากจะขอความเป็นธรรมให้กับพี่สาวด้วยเหมือนกันครับ
สองขวบ